นว่าปีหนจะได้มาเจอนาวายน
ชาแม
ละส่นทนา ว่าฐานใน ไม่เหมือนนะตะกี้เอ้ยไม่เหมือนตะก่อน ละดูพ่อบอยนางหย่อน
ช
เอาเป็น
นะ
าแม
ยังไง
เอา
่
อะ
ลงไป
เอาเป็นยังไง
ดูไม่ผุดละไม่พองมองราศี ให้โลขาคงจะมี
เอาเป็นยังไง
ชาแม่
ว่าติดกายแลดูผิวเผือดละเที่ยวนอเลือดแห้งเหมือนยังลูกนะฉันแท้งละเมื่อปีกาย
อะ อาชาชาชา มีลูกด้วย
เอชา ชา ชาชาชา
ว่าพี่เป็นหนุ่มนาขน้องเดือนสิบสองปีมาเสงทอกแทกโทงเทงทั่วแดเที่ยวไทย
มากางเกงในไม่ใส่มาเลย
ว่าว่าตามหาเจ้าจนโศกเศร้าส่องแสงโรเรสินแรงเหงื่อการก็ไหล ว่าแปลกพี่บางใหม่ว่าร่างกายสุดโทรมเนื้อจืดเส้นจมเป็นไข่ใจ ว่าโดดีดองแดงเห็นสีแดงไม่มีแดงเลยมืดหมดเลยนี่ ว่าโดดีดองแดงเห็นสีแดงเป็นสีดำไอ้นี่เขียวเป็นรูปประคำเฮ้ยดีกว่า
เอชา ชา
ชาชาชา
ชาชาชา
ถ้ามาช้าไปแกขึ้นใหม่ได้นะ
เฮ้ยโดเดียวดองแดงว่าสีแดงเป็นสีดำไอ้นั่นเขียวเป็นลูกทำไม
โอ้ยนี่นิ่งมาเลย เออจะหลับก็ง่วง
เฮ้ย
เฮ้ยไหวอีกนิดนึง
เอาไว้อีกนิดนึงสิ
เออไหวอีกนิดนึงแกเออมันตามเราเราไม่ได้ตามมันนะ
เอ้ยว่าโดเดดองแดงเห็นสีแดงเป็นสีดำไอ้นั่นเขียวเป็นลูกประคำเจียวนอดีควายอะ
เออ
ขยับและเที่ยวหน้าก้าวยางพอเอ่ยหน้าฟังว่าว่านึกเวทนา
ชาแม
ชา
ทิ้งให้ตาย
่
อาชาชาชา
แม่กระโดดขึ้นมาแล้วเข้ามาจับตัวแล้วแม่เอามือคำหัวคำเอวไหลแม่คำนูนคำนี้ให้คำปีคำปนให้คำล่างคำบนคำหมดทั้งกาย
อ๋อ เออ ทำไมจ๊ะ
แกกินยาไม่ถูกต้องมันขึ้นกระมองตาตั้งนี่ก็จะปล่อยว่าฉันวางยาตายา
จริง
เอชา ชา
ชาชาชา
เฮ้ยกินยาไม่
ถูกต้องจะขึ้นสมองตาตั้งจะหาว่าแกวางเที่ยวน้อยยาตาย
เออ
เออ
วันนี้พี่เป็นไข้ละตั้งใจมาหายาแม่คุณไม่ช่วยรักษาแล้วก็ไม่เป็นอะไร
เนี่ยมีแต่หมอทั้งนั้นแหละ
เออ
แต่เวลามันเป็นละ
ทำไมเล่าไป
ยังไง
เส้นมันกระตุก
เออเล่าไปเล่าไปเออ
ประเดี๋ยวก็โดประเดี๋ยวก็ลุกประเดี๋ยวก็ตั้งได้
เฮ้ยอะไร
แต่อีตอนนอนความเฮ้ยใครมันตามเอาเสือ
โอ้ โอ้โห ไม่บอกอะไรอะไรอะไร
นอน
หาย
อะไร
อะไรแล้ว
อะไร อะไรอะไรไม่รู้อะไร
เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไรกัน
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
เหล็กกระโปงหักหมด
แล้ว
แกแกแกมาตามอย่างนี้ขาข้าเพิ่งเปลี่ยนเหล็กมา
และ และและ เฮ้ย และและไอ้ชิบหายนี่คอยจ้องเลยใครล้มไม่ได้ซ้ำหมด
องไม่ได้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
มึง
นี่
ไม่ดูเลยพวกเดียวกัน
เอ๊ะ ล้มไม่เป็นไรถ้าหนีคลานมาตามอีก
ไม่แกเขาไม่รู้ค่ะจะ
แล้วแล้ว
เฮ้ยเวลาอะไร
ไปช่วยแก
มันใส่เหล็กอยู่นะมึงรู้ไหม
อ๋อขอโทษทีแกไหวหน่อย
เออ
เดี๋ยวสะโพกหลุดเฮ้ยเวลานอนความละใครมันต่ำก็เอาเสื่อนอนหงายไข้เหลือละแสนจะอะไร
หายเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผ่าอีกรอบหนึ่ง ใช่อะนะ
แต่เวลานอนตะแคงใครก็แย่งข้างมุ้งโผล่
ใช่อะไรวะ
หัวออกมาสูงละอีกแล้วนอไข้
อะไร
แต่เวลานอนความไข้มันแยงข้างฝาละนอนหงายชี้ฟ้าละไปเหมือนอย่างผ่านไฟ
เข้ามา เออ
ใช่อะนะ
เอาหมอจ้าหมอจ้ามาช่วยรักษาให้ทีอย่าปล่อยให้มวย
หมอจ๋าเนี่ยไม่ดีเลย
โถ
ทีวีก็ลงไปวาง
น่าสงสาร
แกเป็นโควิดหรือเปล่า
วาย อย่าปล่อยให้ฉันเป็น
แกรักษาได้ไหมเล่า
จะลองดู
ไข้ วายนาชีวาอย่าปล่อยให้พวกเป็นไข้ละวายก็ชีวาแค่แม่ก็คุณไม่ให้กินยาดิฉันคงตาย
ทำไมเล่า
เอชา
ชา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 
ชาชาชา
อ๋อไม่มันน่าสมเพชเวทก็ธนาเขาแบกใครก็มาหา
ชา ชาชา
แม่
นางใน นางในเอาเธอมาหานะแม่เจ้าแล้วหนอว่าฉันจะสู้ก็เป็นหมอ
แบกใคร
อาชา
ชาแม่
ไม่เป็นไร
เอชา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 
ไม่เป็นไรบอกว่ายาฉันมันมีอยู่หนึ่งสิ่ง
เป็นไง
บอกกับพี่จริงๆเชียวน้อยดิ้นตายบอกฉันมียาแก้แล้วก็ยาเขียวบอกฉันมียาแก้แล้วก็ยาเขียวนี่แต่ต้องใช้น้ำเยี่ยวเป็นกระสาย
เอชา ชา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 
ชาชาชา ผ่านไหมเอาไหม
เฮ้ยนี่ยาแก้วเทียนยาเขียว
ฟัง
เออ
นี่เนี่ยเราเอาก็น้ำเที่ยวเป็น
จ้าจ้า
ชาแม่
ก็กระใส
นี่จ้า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 
มาว่ายาของแกเฮ้ยมีกันอยู่หลายอย่าง
จิงจ้าจิงจ้าจ้า
บอกกับความจางแล้วก็ให้แจ้งใจ
แม้ว่ายาของแกน่ะมีกันอยู่หลายอย่างให้คงจะเป็นยาขังเที่ยวรักษาไข้
เออ
เฮ้ยพอได้ยานี่ของยายเจ้ามา
จ้า
ละได้ยกได้ยาละกันนอหม้อใหญ่
แต่ไข้มันดัน
เป็นไง
เป็นก็ทวี
มันน่ากลัวจัง
ละใจคอฉันไม่ดีละอีกแล้วนอใคร
เป็นยังไง
ว่าเห็นผู้ชมนุ่งผ้ามาแดงแดง
ตายแล้ว
เฮ้ยเห็นผู้ชมนุ่งผ้า
ใครล่ะ
มาแดงแดง
มันยากขึงอึงแข็งละอีกแล้วใคร
เออแข็งอีกแล้ว
เอชา ชา
ชา
ชาชาชา
ว่าเห็นแม่หนูนุ่งผ้าละมาแดงแดงละมันจะขึงจะแข็งอีกกันแล้วใคร
เออนะ
มันจะขึงนะจะแข็งอีกกันแล้วใคร บอกว่าหน้าก็สมเพศเวทก็ธนา
ทำไมจ๊ะ
นี่แกจะมาตายหากันหรือยังไง
ดมยาดม
นี่บอกว่าขาอาหนานนั้นมันก็ไม่ดี
เออเอาใหม่เอาใหม่
เป็นไง
ต้องใช้ยาขนาดนี้
เออ
มีอะไร
เห็นก็จะได้
อะไรบอกไปเออ
ใช้ขาอาหนานนี้เห็นก็จะได้
เออนะ
บอกว่าก็เป็นไข่หนออะไรค่ะพี่ขอคำตัวดูอีกทีเพื่อให้แจ้งใจ
ทำสิ เออ
ขอตรวจก็อีกทีเพื่อให้แจ้งใจ
ทำไม
ฉันก็เอาปลาหลอดนี่เข้าไปสอดเสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาหลอดเขาสอดนี่นี่นี่รักแหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้
นี่
ครับ
ยไข่มันอยู่ข้างล่าง
ปลาหลอดเหรอ
เออ นี่ปลาหลอด
ใช่
แล้วตกลงแกเอามาหรือว่าเขาเอามา
เอา ข้าเอามาข้าเป็นหม้อ
แกเอาปลาหลอดมาด้วย
เออ
เอาลองวัดอ๋อปลาหลอดต้องเสียบอย่างเงี้ย
แม่คุณเด้
เออ
อีพวกนี้มีมีปลาห
เอาเอาลองดู
เออฉันก็เอาก็ปลาหลอดนะเข้าไปสอดเสียบ
ลอดด้วยนะ ปลาหลอดเขาสอดเอวไม่ใช่เหรอ
จะจะเอาก็ปลาหลอดเข้าไปสอดเสียบแม่คลำตัวเย็นเจี๊ยบหน่อไม่เป็นไข่
ไอ้ไอ้ไอ้ รักแหละ
ว่าคำตัว
กูตายหรือไง
ตกลงไม่เป็นไข้
เย็นเจี๊ยบหน่อไม่เป็นไข่
เออ
ว่าคำตัวก็ไม่ร้อนชีพจรก็ยังเต้นไอ้ห้าร้อยนี่เขาเป็นไข่ก็อะไร
กูตายหรือไรเฮ้ย
แปลกเฮ้
ไอ้ห้าร้อยนี่เขาเป็นไข่ก็อะไร บอกว่าเอาปลาหลอดเข้าไปสอดไม่สม
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าเอาปลาหลอดแล้วเข้าไปสอดไม่สม ไข่มันมาตามลมนี่แกรู้ไหม
ลมพัดลมเพลมพัดลมเพ
เอ๊ะใช่นะไม่ใช่ผีเจ้าที่
ออกโควิดนะเจ๊
เฮ้ย ฮะ
โค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
วิดแล้ว
โควิด
แกอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ มันอะไร
เดี๋ยว ไข้มันมาตามลมได้เลยเหรอ
เออ
ได้โควิดมันยังมาตามลมเลย
เออ เออ ไข่มันมาตามลมนี่แกรู้ไหมอ่ะ รู้ไหมฉันก็เลยเอียงหูหนี
โหเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เอียงหูหนีอ่ะ
หูเอาหูหนีก็หู
เอียงหู
เออ
หนีไปทางนู้นดิแกจะหันมาทำไมอะ
อ๋อ
หูหนีไม่ต้องมาทางนู้น
อ๋อ งั้นผิด
ตรวจรู้ยัง
เออ
ฉันก็เลยเอียงหูเข้าไกลๆพี่
หมอ
เออ
ฉันก็เลยเอียงหูเข้าไกลๆพี่ แม่หัวใจเต้นถี่เชียวนี่แกอะไร
เดี๋ยว แหม
เละเทะแล้ว
ฮะ
ไม่ได้
อีจำเพลงกำแพงเพชร
ใจมันอยู่ข้างบน
เอ๊ะมันมันไล่ขึ้นมา
อ๋อชีพจร
อ๋อชีพจร
เออ
แกบอกหัวใจฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ
แม่หัวใจเต้นถี่จริงก็ให้ตาย แม่มันเต้นกันไปผิดนอกจังหวะ เนี่ยมันตุบตุบตับตับ ตับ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 
ตับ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 
ตับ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 
ไปเที่ยวกันไหม
จะไปก็รีบไป
จะไปก็รีบไป
แม่เดี๋ยวซ้ำซะเลย
ไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ไปกับพี่แล้วสบาย
เดี๋ยว
จบลบ
แกจะ
พี่พาไปกินตับ
หน้า ดีจังเลยโอ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยวพี่พาไป
หอ
เอาทำไมเอา
หายมันไม่ใช่บนเวทีนะ
สองสองอิ่มไหมอิ่มไหมเอาวิตับไหม
นี่ค่าชุดซักชุดสามร้อย
เออค่าช่างซักชุดอีกเนี่ย
เดี๋ยวพี่พาไปกินโอ้โหอีนี่กินไม่ได้
อ่ามึงมาจีมามาก็กูนี่มา
อีนี่ฉลาดจับ
บอกแกจะไปหนอว่ากินตับ
เออ
บอกว่าไข่ก็มันลัดนี่แกรู้ไหม
อ๋อตรวจแล้ว
จ้า
บอกไอ้นี่เป็นไข่เจียวนะหัวลม
ไปไง อ๋อ
ทำไม
บอกไอ้นี่เป็นไข่เจียวนะหัวลมต้องเอาส้นตีนกูไปต้มสิกินหาย
เอชา
ใครใครกินตีนวะ
ชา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 